วิถีแม่ลูกอ่อน อ้อยเอาอาหารมาให้ <coughs> เด็กๆ ลูกมันเก้าตัวมีคนเอาไปแล้วสองตัวก็เหลือเจ็ดตัวนะคะ ลูกพูดถึงลูกมันอะถ้า แบบว่าถ้าเป็นเด็กที่สมบูรณ์นะนะ ลูกมันอยู่น่ารักอยู่ อ้อยเอาไอ้นั้นน่ะมาทาให้แป้งเห็บหมัดนะไม่มีเห็บหมัดแล้วตอนนี้เกลี้ยงเลย ดูมันกินกันพ่านหมดเลย <coughs> จูเนียร์จูเนียร์ไม่ต้องเลยจูเนียร์ เนี่ยค่อยกินเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บหนึ่งให้นางดำก่อน เออแม่มันนี่ผอมนะเอ็นดูนี่ กว่าจะฟื้นตัวนี่คงจะนานแหละ วันนี้ก็จะมาขอบอกบุญทุกๆท่านนะคะ ช่วยรับเจ้าพุงโรกลับมาที่วัดด้วยนะคะ ตอนนี้พุงโรอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นเยอะเลย หมออนุญาตให้กลับมาดูแลกันต่อที่บ้านได้แล้วค่ะ ก็ขอความเมตตาจากทุกท่าน ช่วยสมทบกันคนละนิดคนละหน่อย ให้ครบยอดทั้งหมดที่ต้องเคลียร์อีก สามพันสามร้อย บาทอะค่ะ แล้วก็ยังมีค่ารถที่จะไปรับน้องอีก หนึ่งพันห้าร้อย ขอความเมตตาจากทุกๆท่านให้อ้อยได้ไปรับเจ้าพุงโรกลับมาที่วัดด้วยนะคะ อ้อยก็ต้องเอาน้องมาไว้ที่หลวงเทพเหมือนเดิม เพราะว่าบ้านอ้อยก็เต็มเลยเนาะอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะมาอยู่ที่วัด แต่อ้อยก็มาป้อนยาให้ทุกวัน เพราะอ้อยต้องเข้ามาให้อาหารเด็กๆทุกวัน ก็คือยังดูแลกันต่อเหมือนเดิมนี่แหละ <coughs> ก็ขอความอนุเคราะห์จากทุกๆท่านในเรื่องของน้องพุงโรด้วยนะคะ ส่วนมะขามก็ยังทรงๆตัวนะคะ อืม เมื่อเช้าก็หลวงเทพไลน์ไปบอกว่ามี น่าจะติดกับไอ้เจ้ามะขามนั่นแหละ อ่า มันมีน้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในคอกเดียวกับมะขามอะ ท้องป่องเลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงอีก โอ้ อ้อยก็แบบเครียดจังเลย <sighs> เหนื่อยกายไม่ว่านะ เหนื่อยกายเรานอนนั่นเราก็หายเหนื่อยไงเราตื่นขึ้นมา แต่พอเหนื่อยใจนี่มัน นอนมันก็ไม่หายอ่ะ ขอความเมตตาให้กับน้องพุงโรได้กลับมาที่วัดด้วยนะคะ ทุกๆท่าน อ้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะ